สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามข้อเสนอที่มีการเปิดโหวตค่ะเนื่องจากช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการเปิดโหวตในวันจันทร์ในโซนของเวลาของเอเชียนั่นเองนะข้อเสนอที่เกี่ยวกับรีเป็กค่ะและก็ทีม L1 ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามนอกจากนี้ก็มีการวิเคราะห์ราคาของ Luna Classic ค่ะนะคะก็มี2บทวิเคราะห์ด้วยกันนั่นเองนะคะบทวิเคราะห์แรกนะคะก็วิเคราะห์ในส่วนของ Luna Classic จะสามารถลดศูนย์ไปได้หรือไม่ในช่วงเดือนนี้ค่ะช่วงที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะส่วนอีกบทวิเคราะห์หนึ่งก็เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของ Luna นะคะโปรเจกต์ต่างๆจะดันอนาคต Luna นะคะและ USTC ไปสู่1ดอลลาร์ได้หรือไม่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์กันค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะก็ต้องมีการแจ้งเตือนเสมอค่ะนี่ก็คือเนื้อหาที่ดิฉันจะแจ้งเตือนก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนก่อนที่จะตัดสินใจพิจารณา3ข้อนี้เสมอนะคะความรู้ความเสี่ยงและข่าวสารค่ะและการวิเคราะห์ราคานะคะโดยข่าวต่างๆรวมถึงดิฉันวิเคราะห์ด้วยนะคะเป็นแค่มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ เรามาดูข่าวแรกกันเลยค่ะเราไปดูสภาพตลาดกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะสภาพตลาดตอนนี้นะคะเนื่องจากช่วงกลางวันของอเมริกาก็มีการทุบลงมานะคะ อเมริกาก็แดงเดือดเลยนะคะส่วนโซนเอเชียเริ่มเขียวบ้างปะปายนะคะเรามาดูเหรียญใหญ่สักเล็กน้อยค่ะบิตคอยยังคงอยู่ในกรอบนะคะก็ไม่ได้ตกหรือไม่ได้ ดาวลงทะลุ 30,000 นะคะก็ยังคงอยู่ในกรอบ 30,000 นะคะราคาล่าสุดก็คือ 30,412 ค่ะอีทูเรียนก็อยู่ที่ 1,869 นะคะดิฉันจะนำข่าวเหรียญใหญ่2เหรียญนี้มาประกอบเสมอนะคะ ส่วน Luna Classic ค่ะตอนนี้บวกอยู่ 1.6% ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาลูน่านะคะวันนี้ก็พยายามดันขึ้นไปนะคะ940 กว่าค่ะ แต่ก็ทุบลงมานะคะดาวลงมาตามบิตคอยน์นั่นเองนะคะรูปทรงก็ไม่ต่างอะไรกับบิตคอยน์นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่922ค่ะนะคะ3ตัวท้ายนะคะแหลง78เม็ดเงิน 537.43 ล้านนะคะใน Market Cap ส่วน volume การซื้อขายไม่เยอะค่ะไม่ถึงร้อยนะคะไม่ถึง100ล้านนะคะอยู่ที่ 51.78 ล้านนะคะ ช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็คือราคาล่าสุดของลูน่าค่ะเราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ เดี๋ยวนะคะ อารมณ์นักลงทุนตอนนี้อยู่ที่ระดับ 59 นะคะ เมื่อวานดิฉันทำข่าวอยู่ที่ 55 นะคะ วันนี้ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ขึ้นมาที่ 59 นะคะ เรามาดูข่าวเศรษฐกิจสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็มีการประกาศตัวเลขของอเมริกานะคะ ก็ทำให้ตลาดทุบลงมานะคะ แต่วันนี้ค่ะดิฉันจะพาเพื่อนๆมา เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากค่ะ คนก็จับตาข่าวนะคะ ในเรื่องของประเทศเกาหลีนั่นเองนะ ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ในส่วนของภาคของรัฐนั่นเองก็มีการฟ้องเกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์ว่านะคะเป็น บิตคอยน์ขัดต่อกฎหมายเรื่องอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ตอนนี้ศาลก็ตัดสินออกมานะก็บิตคอยน์ไม่ใช่เงินตรานะคะ และไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่นำมาปรับประยุกต์ใช้นั่นเองนะคะ เราจะเห็นนะคะ เกาหลีเนี่ยก็ยังคงมีปัญหากับสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับนะสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะคะ เกาหลีเมื่อ2ปีที่แล้วก็มีการฟ้อง เกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์นั่นเอง เนื่องจากไม่ต้องการให้บิตคอยน์นะคะมาใช้เหมือนเงินตรา ก็ฟ้องโดยอ้างกฎหมาย โดยยกกฎหมายอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปนั่นเองศาลก็คงจะมองว่ามันไม่สามารถใช้กฎหมายนั้นมาประยุกต์ใช้ได้นั่นเอง และศาลก็ตัดสินไปว่าไม่ใช่เงินตรานั่นเองนะคะ เพราะประเทศอื่นๆค่ะก็ประกาศยอมรับบิตคอยน์หมดเลยนะคะ ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นนะคะเป็นการยึดหลักตามกฎเป็นการยึดหรือเป็นต้นแบบให้ศาลประเทศอื่นๆนำไปจับหรือไม่นะคะนะถ้ากรณีการฟ้องบิตคอยน์นี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะ เราไปดูข่าวอื่นนะคะ ข้อเสนอนี้ค่ะ ข้อเสนอของทีม L1 ค่ะ ก็คือข้อเสนอ 11599 เริ่มเปิดโหวตแล้วนะคะ ก็มีการแบ่งปันช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในช่วงของโซนเอเชียนั่นเองเมื่อวานนี้นะคะ ของโซนเอเชียก็เปิดโหวตมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ไปดู ส่วนใหญ่ชุมชนก็มักจะโหวตให้นะคะ ส่วนใหญ่ดิฉันก็คาดการณ์ว่าข้อเสนอนี้ เป็นข้อเสนอที่นำประเด็นในเรื่องของนะคะ การลดอุปทานค่ะนะคะ และชุมชนก็ติดตามและก็นะคะอยากให้มีการลดอุปทานกันอยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะข้อเสนอนี้ในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ คิดว่าข้อเสนอนี้ไม่น่าจะมีปัญหาชุมชนน่าจะโหวตให้ผ่าน เพราะสิ่งที่เขาเขียนส่วนใหญ่เขียนในประเด็นเกี่ยวกับนะคะ การฟื้นฟู USTC และนะคะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการลดอุปทานนะคะของ Luna Classic และ USTC นั่นเองนะคะนะฉะนั้นทีมนี้ก็เลยมีการแบ่งปันว่าข้อเสนอนี้เปิดให้โหวตแล้วนะคะ นะเราไปดูต่อค่ะนอกจากนี้ค่ะ ข้อเสนออีกหลากหลายข้อเสนอนะคะจริงๆมีข้อเสนอเปิดโหวตเยอะโดยเฉพาะข้อเสนอของทีมเกี่ยวกับการ repeg ของ USTC ของนะคะของทีม รีไลนะคะของทีมรีไลนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็เปิดข้อเสนอ 11597 ค่ะจริงๆก็มีข้อเสนออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะคะก็ดิฉันก็ติดตามและก็ดูนะเพื่อนมีส่วนหนึ่งชุมชนก็โหวตให้อีกส่วนหนึ่งชุมชนก็โหวตไม่นะคะอย่างข้อเสนอ 11597 เป็นข้อเสนอที่เกี่ยวกับตั้งทีมเพื่อนะคะ ทดสอบระบบนั่นเองเป็นทีมควอนตัมนั่นเองเพื่อทดสอบระบบของการ USTC ค่ะอย่างท่านนี้ไม่เห็นด้วยค่ะเขาจะโหวตไม่กับข้อเสนอนี้ค่ะนะคะ เราไปดูต่อนะคะต้องจับตาดูข้อเสนอของทีมนี้จะผ่านหรือไม่ในการทดสอบระบบ USTC ค่ะนะคะส่วนท่านนี้นะคะ ดิฉันจะนำมาทั้งสองด้านด้านหนึ่งไม่อีกด้านหนึ่ง yes อย่างท่านนี้ข้อเสนอ 11597 นะคะข้อเสนอเดียวกันเลยนั่นก็คือการทดสอบระบบตั้งทีมทดสอบระบบ USTC ค่ะนะคะท่านนี้โหวตให้โดยเขาก็ให้เหตุผลนะคะยาวมากค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะเขาลงมติให้ใช่ในข้อเสนอการซื้อคืนและนะคะค่า swap ของ USTC in enrichmental นะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือข้อเสนอการ repeg นั่นเองทดสอบระบบนะคะของ Reline นะคะเนื่องจากข้อเสนอนี้นำเสนอกลยุทธ์ที่มีแนวโน้มเป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศท่านนี้ก็มองว่าเป็นข้อเสนอที่มีประโยชน์เพราะตั้งทีมงานเพื่อมาดูแลทดสอบระบบนั่นเองนะเขาก็ให้เหตุผลค่อนข้างเยอะอยู่นะคะรวมถึงเขาก็มองว่านี่อาจจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของบล็อกเชนลูน่าได้ นะเป็นอนาคตที่สำคัญในการประเมินและนะคะประเมินและก็ เป็นในเรื่องของการประเมินและก็การตรวจสอบนะคะปรับปรุงอัลกอริทึมของลูน่านั่นเองเป็นการทดสอบเรื่องการ repeg นั่นเองนะคะเขาก็ให้เหตุผลเยอะแต่ดิฉันอ่านเพียงคร่าวๆค่ะว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นะคะชุมชนและก็เป็นออโนดด้วยเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยอย่างท่านนี้ค่ะมักจะทำข่าวบ่อยๆค่ะดิฉันก็ติดตามอยู่ทำข่าวและก็แบ่งปันชุมชนออกบ่อยนะคะ โดยเขาก็เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้เราไปดูท่านอื่นต่อ ส่วนท่านนี้ค่ะส่วนใหญ่ท่านนี้ นะคะปกติเขาก็ไม่ชอบนะคะเรื่อง USTC อยู่แล้วค่ะการ repeg ตั้งแต่เปิดข้อเสนอในครั้งแรกอยู่แล้วค่ะเขาก็โหวตไม่อยู่แล้วเพราะดิฉันติดตามทุกคนค่ะฉะนั้นท่านนี้ตั้งแต่มีการโหวตในช่วงให้มีแผนการ repeg เขาก็โหวตไม่อยู่แล้วนะคะฉะนั้นพอมีข้อเสนอตั้งทีมงานอีกแน่นอนค่ะเขาก็โหวตไม่ค่ะและเขาไม่ชอบ Rebel Station หรือทีมที่แยกตัวออกมาจาก Rebel Station อยู่แล้วค่ะข้อเสนออะไรที่เกี่ยวกับ Rebel Station ค่ะเขาก็ไม่นะคะเพราะมันมีประวัตินั่นเองท่านนี้ก่อนหน้านี้ก็มักจะอ้างประวัติของ Rebel Station ในการที่ไปตั้งกระเป๋าเงินในครั้งแรกๆนั่นเองนะคะที่เกิดข่าว scam แล้วก็นะคะเหมือนกับเป็นข่าวลบๆในช่วงนั้นค่ะที่มีดราม่าฉะนั้นเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วค่ะเขาก็ให้เหตุผลว่าทีมนี้ค่ะที่ผ่านมาค่ะก็มักจะทำงานอะไรที่ไม่โปร่งใสนั่นเองนะคะนะและก็เขาก็มักจะมองว่านะคะอย่างตอนนี้เขาก็บอกว่านะเป็นข้อเสนอ เดิมซ้ำๆนะคะ เขาไม่สนใจนั่นเองนะและก็เป็นข้อเสนอที่เขามองว่ามันเป็นเรื่องของการเงินมากกว่านะคะโดยข้อเสนอที่เขาโหวตไม่นะคะก็เกี่ยวกับ repeg และเกี่ยวกับคนที่นำเสนอค่ะเป็นทีมหรือเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะคะก็คือทีมที่เคยทำงานอยู่กับ Rebel Station นั่นเองหรือ Terra Rebel ค่ะก็แยกตัวออกมานั่นเองและก็เปิดข้อเสนอนะคะ เกี่ยวกับ repeg ค่ะเกี่ยวกับนะคะการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มในเรื่องของ station ให้มากขึ้นนั่นเองอย่างเช่นนะคะข้อเสนอเกี่ยวกับนะคะมาดูสักเล็กน้อยค่ะที่เขาโหวตไม่นะคะเพราะเขาก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลของนะคะโซเชียลมีเดียของ Luna Classic เช่นเดียวกันค่ะก็มีคนติดตามเป็นหลักหมื่นนะคะอย่างเช่นข้อเสนอนี้ค่ะ11นะคะ11596ค่ะและก็11597ค่ะนะคะ11597ก็คือทีมที่จะดูแลทดสอบระบบของ USTC นั่นเองนะคะและก็111 111 11600และก็11601นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ทั้งหมดนี้เป็นข้อเสนอบุคคลเดียวกันหรือเกี่ยวข้องกันก็คือเคยทำงานกับ Terra Rebel มาก่อนนั่นเองเขาก็โหวตไม่นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ไปอ่านในเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดนะคะเพื่อนคงไม่ได้ไปติดตามเฉพาะว่าชุมชน โหวตไม่นะคะส่วนข้อเสนอก่อนหน้านี้ค่ะนะอย่างเช่นทีมคัสมอนดิฉันก็เคยทำข่าวไปแล้วนะคะเพราะก็เปิดข้อเสนอนะคะส่วนข้อเสนอนะคะ1160ดิฉันก็เคยนำมาแบ่งปันไปแล้วนะคะข้อเสนอเกี่ยวกับเซ็กแซมูเลนนั่นเองเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับ staking ที่มากขึ้นผ่าน ระบบ I หรือผ่านโหนดตรวจสอบอื่นๆนอกเครือข่ายของ Luna นั่นเองนะคะและก็นะ โหนดที่เกี่ยวกับ IBC อื่นนั่นเองนะคะในข้อเสนอนี้เท่าที่ดิฉันอ่านเบื้องต้นนะคะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะส่วนข้อเสนออื่นๆก็เกี่ยวกับนะการทำงานในคิวที่3นะคะในการรันในการ chain on-chain ของนะของ บล็อกเชนนั่นเองนะคะพูดง่ายๆถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ไว้ใจคนเดิมๆค่ะแต่ถ้าเป็น L1 ท่านนี้จะสนับสนุน L1 นะคะที่ผ่านมาเขามักจะโหวตให้กับ L1 นั่นเองนะเราไปดูต่อค่ะนะคะ เกี่ยวกับข้อเสนอช่วงนี้ก็กำลังมีข้อเสนอมาเปิดโหวตเยอะฉะนั้นข่าวที่ชุมชนแบ่งปันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบ่งปันเกี่ยวกับข้อเสนออย่างท่านนี้ก็โหวตให้นะคะเกี่ยวกับข้อเสนอเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือข้อเสนอ1159ก็คือข้อเสนอการทำงานของ L1 นั่นเองในไตรมาสที่2นะคะที่มุ่งเน้นลดอุปทานเขาก็โหวตให้นะคะนะเราไปดูต่อค่ะส่วนท่านนี้ค่ะก็พูดถึงบล็อกเชนลูน่ามีศักยภาพมากนะคะท่านนี้นะคะทวิตนี้นะคะจะเป็นทวิตเกี่ยวกับแพลตฟอร์มDApp นั่นเองที่จะมาเปิดผ่านบล็อกเชนลูน่าเขาก็นะคะทวิต ถึงศักยภาพของบล็อกเชนลูน่านะคะเขาบอกว่าศักยภาพนะคะของลูน่ามีมากมายเป็นนะคะนะเป็นศักยภาพเนี่ยที่กลายเป็นการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับหลายคน รวมถึงเราด้วยแต่เพื่อให้บรรลุความสำเร็จเราต้องรวบรวมความรู้นะคะสิ่งต่างๆนั่นเองเพื่อนะคะ เพื่อ ที่จะนำมาแบ่งปันชุมชนค่ะทั้งผลกระทบอันใหญ่มันมีอะไรบ้างนะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่เขา นะนำมาแบ่งปันชุมชนเราต้องจับตาดูต่อไปค่ะเพราะ นะ ทวิตเตอร์นี้ค่ะก็จะนำโปรเจกต์ ที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับเว็บ3นะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่เขาจะเปิดผ่าน on-chain บล็อกเชนลูน่านั่นเองนะคะ ก็ต้องดูต่อไปว่าเขาจะเปิดอะไรนะคะส่วนท่านนี้นะคะก็มีการแบ่งปันนะคะว่าลูน่าผู้ภักดีจะเป็นเศรษฐีในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็เป็นสายกาวค่ะเพื่อนนะเป็นสายกาวนั่นเองนะ ฉะนั้นนะคะช่วงนี้สถานการณ์ลูน่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อเสนอซะส่วนใหญ่ค่ะเรามาดูบทวิเคราะห์นี้ค่ะก็พูดถึงการทำนายราคาลูน่าคลาสสิกนะคะเมื่อลูน่ามีระดับนะคะ0 4ตัว9ขาถัดไป นะเมื่อใดนะคะมาดูการวิเคราะห์ราคากันค่ะนะคะ ลูน่าคลาสสิกได้รับความสนใจในตลาดคริปโตเนื่องจากมันดีดตัวขึ้นหลังจากไม่มีการใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งโดยเพิ่มขึ้นประมาณ 2% ซึ่งบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นนะคะนักลงทุนกำลังพิจารณาว่าเป็นเวลาที่ดีที่จะเข้าไปซื้อก่อนที่จะเกิด การฝ่าวงล้อมหรือไม่นะคะแม้จะมีความผิดพลาดของตลาดและข้อกังวลด้านกฎระเบียบนะคะ Terra Classic ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นได้ฟื้นตัวเหนือระดับแนวรับนะคะก็คือ04ตัว9044และขณะนี้ซื้อขายอยู่ที่04ตัว920นักลงทุนสนใจปัจจัยหนุนที่ลูน่าเป็นขาขึ้นนะคะ เมื่อลูน่านะคะถือครองระดับนะคะก็คือ04ตัว4และแสดงการเคลื่อนไหวขาขึ้นนักลงทุนจึงคาดการว่าจะเกิดภาวะกระทิงในครั้งต่อไปนะคะโมเมนตัมเชิงบวกและความยืดหยุ่นของ Terra Classic บ่งบอกถึงศักยภาพในการทำกำไรเพิ่มขึ้นนักลงทุนควรติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดสำหรับการเคลื่อนไหวขาขึ้นอย่างต่อเนื่องและ การทะลุที่อาจเกิดขึ้นซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการเพิ่มขึ้นครั้งต่อไปของลูน่าค่ะ ฟื้น Terra Classic นะคะ6ซามูไลแสดงแผนกลยุทธ์ค่ะ เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งสูงขึ้นมาจากรายงานล่าสุดที่ระบุว่านะคะซิกนะคะแซมูเลนนะซึ่งเป็นกลุ่มวิศวกรที่มีประสบการณ์ได้นำเสนอแผนกลยุทธ์สำหรับการคืนนะชีพของ Terra Classic ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2023 ข้อเสนอนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศลูน่าและได้รับการตอบรับเชิงบวกจากชุมชนเป็นผลให้ราคาลูน่า แสดงสัญญาณโดยปิด สัปดาห์ด้วยกำไร 1.3% นะคะ แผนการที่นำเสนอประกอบด้วยงบประมาณ 116 แสนนะคะดอลลาร์สำหรับการดำเนินการตามแผนงาน L1 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนจากนะคะ เปลี่ยนจากโคลัมบัส 5 นะเป็นโคลัมบัส 6 นะคะและก็การอัปเดต Cosmos SDK นอกจากนี้ข้อเสนอยังเสนอรายชื่อนะคะ Terra Classic Web Interface และนะคะ My Scan ของคลิปนะของ Keeper ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่นำเสนอการแสดงข้อมูลเชิงวิเคราะห์และบล็อกการสำรวจสำหรับ Cosmos นะคะ ทีม Six Six นะคะดิฉันขอเรียก Six ก็แล้วกันนะคะซึ่งประกอบด้วยนักพัฒนามากประสบการณ์มุ่งมั่นที่จะร่วมกับทีมที่ได้รับนะอนุญาตเพื่อพัฒนาระบบค่ะพวกเขาตระหนักถึงศักยภาพการเติบโตที่สำคัญลูน่าและมุ่ง มั่นที่จะมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูนะคะ นอกจากนี้ข้อเสนอยังสรุปแผนสำหรับเครือข่ายทดสอบ USTC Stablecoin การใช้งานโมดูลนะคะออนไลน์นิสสำหรับผลตอบแทนข้าม สายโซ่และการพัฒนาโมดูลนะคะการแบ่งค่าธรรมเนียมเพื่อให้นักพัฒนาสัญญานะคะได้รับค่าธรรมเนียมแก๊สส่วนหนึ่งค่ะนะคะและก็แผนกลยุทธ์ที่เสนอโดยทีมซิกนะคะสำหรับการคืนชีพของ Luna Classic อาจส่งผลที่ดีต่อราคาของมันนะคะแผนนี้คาดว่าจะสร้างความสนใจและความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ซึ่งอาจผลักดันอุปสงค์เพิ่มขึ้นและนำไปสู่การแข็งค่าของราคา การทำนายราคา Luna Classic จากมุมมองทางเทคนิคลูน่าได้เห็นการดีดตัวเหนือระดับแนวรับสำคัญที่ 04 ตัว 9063 ซึ่งเห็นได้ชัดจากเส้นแนวโน้มอีกเส้นที่สังเกตได้จากกราฟที่ 4 นะคะ กราฟ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาการดีดกลับนี้ได้ผลักดันราคาไปสู่ 04 ตัว 9522 ในปัจจุบันลูน่ากำลังแสดงรูปแบบสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสมมาตรนะคะซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นแน่นอนในหมู่นักลงทุนและความเชื่อมั่นที่ระมัดระวังในตลาดนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ยังแสดงให้เห็นถึงสัญญาณของความสนใจในการซื้อนะคะ ตัวบ่งชี้เหล่านี้บ่งชี้ว่านักลงทุนกำลังรอสัญญาณที่จะ ชัดเจนนะคะหรือการพัฒนาตลาดเชิงบวกก่อนที่จะดำเนินการใดๆสิ่งสำคัญคือต้องติดตามระดับของแนวต้านถัดไปนะคะก็คือ 04 ตัว 9517 นะคะอย่างใกล้ชิดเนื่องจากการทะลุเหนือระดับนี้อาจทำให้ราคาลูน่านะคะพุ่งขึ้นไปที่ลด0ไป1ตัวเหลือ03ตัว1028ได้นะคะฉะนั้นจับตาดูนะคะถ้าลูน่าสามารถผ่านแนวต้านสำคัญนั่นก็คือ04ตัว9517ไปได้ก็มีโอกาสที่จะทะลุนะคะระดับนี้อาจไปแตะถึง10ลด0ไป1ตัวนั่นเองอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาสถานการณ์ของตลาดหมีก็คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจด้วยนั่นเองนะคะโดยมีความเป็นไปได้ที่จะมีแรงซื้อจะซื้อที่ระดับนะคะอาจจะนะคะถ้าตลาดมันพลิกกลับตัวเข้าสู่ กระทิงค่ะหรือแรงซื้อเข้ามาเก็บของเยอะก็อาจจะดีดนะก็อาจจะทำให้ลูน่าดีดตัวลดศูนย์ไป1ตัวไปถึง10จนถึง11ได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะนั่นก็คือตัวที่เราจะต้องดูหลักๆเลยคือสภาพใหญ่ของตลาดค่ะ นะนี่ก็คือข่าวที่วิเคราะห์ข่าวนี้ค่ะถ้าสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดนะคะต้องขออภัยเราไปดูปิดข่าววิเคราะห์นี้กันค่ะวิเคราะห์นี้จะสังเกตนะคะทั้งสองข่าวค่ะวิเคราะห์ข้อเสนอโปรเจกต์นี้ค่ะแผนการฟื้นฟูซิกนั่นเองซิกแซนะคะแซมนะคะแซมูเลนนะคะมูลินนะคะแซมูลีนะคะ นะเรามาดูนะคะทั้งสองบทวิเคราะห์ค่ะก็หยิบข้อเสนอนี้มานั่นก็คือข้อเสนอ 11600 นั่นเองนะคะซึ่งก็มีชุมชนส่วนหนึ่งนะคะโหนดส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยแต่ก็มีชุมชนส่วนใหญ่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะโหวตให้อยู่เพราะต้องการให้ลูน่าฟื้นตัวมีระบบใหม่ๆเข้ามานั่นเองเพราะข้อเสนอนี้มันเกี่ยวกับการฟื้นฟูและก็ไปเกี่ยวกับโลกภายนอกโครงการภายนอกด้วยนั่นเองเรามาดูนะคะมันเกี่ยวกับนะ โคลัมบัส4 5 ไป 6 นั่นเองนะคะข้อเสนอซิกนะคะนำเสนอแผนการทำงานไปยังส่วนประกอบที่สำคัญเช่นการย้ายจากโคลัมบัส 5 ไปยังโคลัมบัส 6 ค่ะและการอัปเกรดนะ Cosmos SDK นะคะวิศวกร 6 คนที่ทำงานเกี่ยวกับระบบนิเวศของ Terra Classic ได้เสนอแผนนะคะซิกนะสำหรับการฟื้นคืนชีพที่สมบูรณ์บอกก่อนนะคะทีมนี้ค่ะที่นำเสนอเนี่ยก็ทำงานอยู่กับ L1 เช่นเดียวกันค่ะเป็นอดีตที่เคยทำงานให้กับ Terra Label มาก่อนและ ก็มาทำงานให้กับ L1 ค่ะ นะซึ่ง L1 ก็สนับสนุนทีมนี้เพราะเขาต้องทำงานไปด้วยกันค่ะเพื่อน นะทีมนี้ก็นำเสนอการฟื้นฟู นะความสมบูรณ์ของระบบบล็อกเชนการพัฒนาการเกิดขึ้นเนื่องจากสมาชิกชุมชน Terra บางส่วนต้องการแยกตัวออกจากนะคะเงามืดนะคะ ของนะคะผู้ก่อตั้งโดคอนและนำชีวิตใหม่มาสู่ระบบนิเวศของ Luna Classic นะคะ Terra Classic ซึ่งเป็นเครือข่ายดั้งเดิมที่พัฒนาโดย Terraform Labs ยังคงเป็นบล็อกเชนอัตโนมัติแทนที่จะเปลี่ยนเป็น Terra 2.0 ซึ่งกลายเป็นเวอร์ชั่นแยก ต่างหากหลังจากการล่มสลายของ Terra ช่วงเมื่อปีที่แล้วนะคะนะ ก็คือช่วงวันที่ 26 มิถุนายนนั่นเองที่เขาสร้างเหรียญใหม่นะแยกออกไปนะคะก็ทำให้ Luna Classic เปลี่ยนชื่อและก็แยกตัวออกมาค่ะนะคะช่วงนั้น ในปัจจุบันราคาลูน่าก็อยู่ที่ประมาณ 580 ล้านดอลลาร์นะคะวิศวกรของ Terra Classic ที่นำเสนอโดยนะคะโซลิดนะคะสเน็คเคิลนะคะและก็ไบรโบรนะคะบิ๊ก คินนะคะถ้าสะกดชื่อเขาผิดต้องขออภัยได้ยื่นข้อเสนอด้านธรรมาภิบาลแก่ชุมชน Terra Classic ด้วยเงินนะคะ116นะแสนดอลลาร์เป็นเวลา 3 เดือนหากได้รับการอนุมัติจากชุมชนวิศวกรเหล่านี้จะทำงานนอกเวลาโดยโครงการข้อเสนอนี้แสดงถึงแผนงานที่มีความทะเยอทะยานนำเสนอโดยผู้ถือลูน่าที่หลงไหลแผนงานประกอบด้วยองค์ประกอบที่สำคัญเช่นโยกย้ายนะคะโคลัมบัส 5 ไป 6 และอัปเกรด นะ Cosmos SDK นอกจากนี้ข้อเสนอยังสรุปแผนที่จะแสดงรายการ Terra Classic บนเว็บไซต์ Interface ของนะคะ ของ ของคลิปนะ Keplr ซึ่งนำเสนอการแสดงข้อเสนอเชิงวิเคราะห์เช่นเดียวกับนะคะ MyScale ซึ่งเป็นโปรแกรมสำรวจบล็อกสำหรับ Cosmos ในข้อเสนอวิศวกรนะคะของซิกที่ระบุไว้นั่นเองนะคะเรามาดูเช่นนะคะข้อเสนอมีศักยภาพกลับไป 5 ที่ไร้ขีดจำกัดเราต้องการช่วยให้เป็นจริงได้ใช้นะคะโดยใช้ทักษะของเราในการเพิ่มมูลค่าให้กับบล็อกและนักลงทุนทั้งหมดเพื่อที่จะบรรลุฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างแท้จริงเรามาที่นี่เพื่อมอบคุณค่าให้กับระบบนิเวศบนเส้นทางสู่การฟื้นฟูและการมองว่าตัวเองเป็นผู้มีส่วนร่วมในบล็อกเชนเทอร่าทั้งในฐานะนักพัฒนาและสมาชิกนักลงทุนในชุมชนที่นะคะอันยาวนานนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ หยิบยกในเนื้อหาข้อเสนอค่ะซิกเสนอแผนสำหรับนะคะ testnet สำหรับนะคะ USTC งานเพิ่มเติมนะคะบางอย่างที่ ข้อเสนอรวมไว้คือการอัปเกรดเครือข่ายเพื่อลดเวลาการซิ่งระหว่างโหนดนอกจากนี้ยังรวมถึงสร้างเครือข่ายทดสอบสำหรับ Stablecoin นะคะของ USTC เพื่อทดสอบบริการทางการเงินค่ะนอกจากนี้ยังมีแผนสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือโทเค็นพร้อมกับแผนให้รางวัลแก่นักพัฒนาสำหรับกิจกรรมนะของผู้ใช้ ที่แอปพลิเคชันของพวกเขาสร้างขึ้นชุมชน Terra Classic กำลังลงคะแนนให้กับข้อเสนอที่เรียกว่า USTC Stablecoin นะคะทีมของควอนตัมนั่นเองนะคะข้อเสนอนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อปรับแต่งและจำลอง repeg ของ USTC การลงคะแนนเสียงครั้งแรกแสดงถึงการสนับสนุนจากชุมชนและ นักพัฒนาทีม ซึ่งกำลังทำงานเพื่อตั้งค่าตัวแทน USTC ไปสู่1ดอลลาร์ทีมนักพัฒนานะคะ L1 ก็จะช่วยเหลือทีมนะคะ ทีมของนะควอนตัมนั่นเองนะคะในกระบวนการ repeg ด้วยนะสมาชิกในทีมนะคะมีคือ นะลุยส์ไลดอยเตอร์นะใช้งานที่เขาทวิตไว้ใน Twitter นั่นเองในข้อเสนอ 11597 กำลังรอการลงคะแนนข้อเสนอนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเครือข่าย Luna Classic และสมาชิกชุมชนอื่นๆที่กำลังเผยแพร่การรับรู้เกี่ยวกับข้อเสนอตัวแทนของ USTC ตามด้วยข้อเสนอทีมนะ มีค่าใช้จ่ายนะคะมีจะต้องชำระเงิน 20,000 ดอลลาร์ในลูน่าสำหรับเดือนแรกนะคะก็คือเดือนแรกก็จ่ายเงิน 20,000 ดอลลาร์ ทีมคัสมอนประกอบด้วยสมาชิกนะคะก็มีทั้งหมดกี่คนล่ะนะคะ1 2 1 2 3 4นะคะประมาณ5คนนะคะเพื่อนดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านค่ะนอกจากนี้ค่ะศาสตราจารย์นะดร.คิมค่ะก็อาสามีส่วนร่วมในทีมโดยช่วยเหลือในเรื่องการวิจัย AI ที่เกี่ยวข้องกับบล็อกนะคะ Blockchain Twin นะคะและก็ USTC Respect ด้วยวัตถุประสงค์ของทีม Cosmos ของทีมนะควอนตัมก็คือการปรับปรุงเครื่องมือที่มีอยู่ทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าเกี่ยวกับจุดแข็งจุดอ่อนของอัลกอริทึมค่ะนี่ก็คือข้อเสนอนะคะและก็มีการสรุปจากนะคะ ข่าวนั่นเองที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้นะคะนะถ้าอ่านภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกด นะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยค่ะใครชอบก็แสดงความคิดเห็นนะคะใคร ถูกใจชอบก็ ช่วยให้กำลังใจกับดิฉันด้วยนะคะจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำ
ในการลงทุนนะคะ